เป็นลิงที่ดัง
แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อจิรพัฒน์วงศ์คำจันทร์
เรียนอยู่ห้องไหนครับ
เอ่อเอ่อไฟฟ้ากำลังครับ ห้องหกครับ
ห้องลิง
ห้องลิง
นี่ใครครับ
นุครับ
นี่ใครครับ
อันนี้ผมครับ
น้องเขินกล้อง
ดูดูดูเพื่อนผมตั้งใจเรียนมากเลย
นี่ใครครับ
ธนาโชติครับ
ทำไมใส่เสื้อแบบนี้ครับ
ร้อนครับ
ร้อนห้องมีแอร์ไหมครับ
ไม่มีครับ
นี่เอาจริงเอาจังมากครับ อันนี้ก็ทำอะไรอยู่เนี่ยครับทำอะไรอยู่ครับทำอะไรทำอะไรนะ
ครับ
ทำอะไรนะ
ครับ
อ่านหนังสือ
ครับผม
นี่เตรียมสอบวิชาอะไรหรอ
เอ่อเครื่องวัดครับผม
นี่หลังจากที่เราเรียนโปรแกรมไปแล้ว เราก็มาเตรียมหนังสือสอบวิชาอะไร
เครื่องวัดครับ
เครื่องวัดมีบาทอัตลปัตรอาสนะและปิ่นโต
เรียน พี แอล ซี
ครับผม
เอาแนะนำตัวเป็นภาษาเกาหลีหน่อยครับ
อัน안녕하세요大家好我是大宝啊
อันนี้ใคร
ผมคือใครอ่ะ
ฮะ
ผมคือใครอ่ะ
ใครนะ
ผมคือใครอ่ะอาจารย์จากช่องนี้ไหมอาจารย์จากช่องนี้ไหม
นี่ล่ะใคร
ครับผม
นี่ล่ะเอายิ้มยิ้มใครคือยิ้ม ยิ้มคือใคร
สวัสดีครับผมนายเจตลักษณ์ครับ
เอ้ยมัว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 
ตอนนี้เรียนวิชาอะไรอยู่ลูก
ระบบควบคุมครับ
นี่จำชื่อวิชาไปได้ด้วยจำได้ปะ
จำไม่ได้อาจารย์จากช่องนี้ไหมช่องนี้ช่องนี้
จำไม่ได้ ช่องไหน
นี่ช่องนี้
ช่องนี้คือช่อง Samersak Channel
นี่อาจารย์ต้องกดอย่างนี้นะต้องกดนี้นะต้องกดนี้
กดติดตามนะกดฝากกดติดตามกดไลค์กดสับตะไคร้มีที่ครับ YouTube
นี่นี่นี่คนนี้คนนี้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาคนนี้ดีกว่าคนนี้ชื่ออะไร
กด report แล้ว
คนเนี้ย
ชื่อสรัญยูกุลพักครับ
เรียนอะไรอยู่ตอนนี้
เอ่อระบบควบคุมในการอุตสาหกรรม
เมื่อเช้าเมื่อเช้าได้ทำอะไรบ้างเมื่อเช้าตั้งแต่เช้ามา
เมื่อเช้านี่ก็
เขียนโปรแกรม
เขียนโปรแกรมครับ ladder
แล้ว แล้วอะไรอีก
แล้วก็ลอง test ครับลอง test ระบบ
อ่า
ระบบสายพานครับ
สายพานสายพานอยู่ไหนอยู่ทางนี้ปั๊บของเรารับผิดชอบสถานีไหน
ของผมอยู่ที่สถานี test ครับผม
อ่าสถานี test คือสถานีนี้นะ มีกี่สถานีทั้งหมด
มีทั้งหมดห้าสถานีครับ
มีอะไรบ้างครับ
มี
สายพานลำเลียง
สายพานลำเลียง
สถานีจ่าย
ใช่แล้วก็สถานีจอ
สถานีเจาะ
สถานี test
แล้วก็มาสถานี
test ครับ
test
สุดท้ายก็จะเป็น
สุดท้ายแล้วก็เป็นสถานี
ครับผม
จัดเก็บจัดเก็บนี่จัดเก็บ เดี๋ยวเราจะให้ใครปิดกล้องดิ ให้สรันยูปิดกล้องเนี่ยอ่ะปิดกล้อง
ผมว่าให้เพื่อนเหนือครับ
ไม่ต้องไม่ต้องให้เรานี่แหละ
พูดว่าไงบ้างอ่ะอาจารย์ไม่เตี้ยผมเลยอ่ะ
ปิดกล้อง ปิดกล้องเลย
ปิดกล้องเลย
ต้องทำไงครับ
เดี๋ยวเจออ่ะปึ๊บ
หวานหวานมีกระโดดเนี่ย
อ่ะแล้วอันนี้เดี๋ยวอ่ะปิดกล้องเลยเลยปิดกล้องนี้ปิดกล้องเลย ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินปิดกล้องเลย
น้ำลมอยู่เลย
โอเคครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ